สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงนิธิตาสิงห์ทองค่ะ
หนูชื่อเด็กหญิงนภสรเขียวดำค่ะ
กีฬาที่พวกเราชื่นชอบก็คือ กีฬาหมากฮอสค่ะ
หมากฮอส ภาษาอังกฤษแบบบริติช ดรอท ภาษาอังกฤษแบบอเมริกัน เช็คเคอร์ เป็นกลุ่มเกมกระดานวางแผนสำหรับผู้เล่นสองคน ซึ่งเกี่ยวข้องกับการเดินหมากเหมือนกันในแนวทแยงและการยึดบังคับโดยโดดข้ามหมากฝั่งตรงข้าม หมากฮอสพัฒนามาจากอัลเคอร์คี
สวัสดีค่ะ ผมชื่อเด็กชายนฤพันธ์ รามันบุตร
ฉันชื่อเด็กหญิงกันนิมาทองตาชู
ดิฉันชื่อเด็กหญิงธีรดาบันดาล ดิฉันชื่อนางสาวสิรินุช จารุเอียด
กีฬาที่ชื่นชอบ ปิงปอง
กีฬาปิงปองเป็นกีฬาสันทนาการอีกชนิดหนึ่งที่สามารถเล่นเพื่อสร้างความสนุกสนานในหมู่คณะ ขณะเดียวกันก็เป็นกีฬาที่มีความท้าทายที่ผู้เล่นต้องอาศัยไหวพริบและความคล่องแคล่วของร่างกายในการรับส่งลูก
ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ